กลับมากันต่อกับสนามข่าวเจ็ดสีค่ะ
ครับลงสนามข่าวที่จังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับคุณผู้ชมครับรถกระบะนะครับแม่ต้องบอกว่าตกใจเจอรถที่ขับสวนเลนมานะครับต้องหักหลบและคราวนี้ลงคลองนะฮะดีที่พลเมืองดีนั้นช่วยเหลือเอาไว้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ในที่เกิดเหตุนะคะพบว่ามีพลเมืองดีกำลังนำร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากรถกระบะสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพาน หกแปดเก้าแปด ร้อยเอ็ดค่ะนำร่างขึ้นมาจากลำห้วยทราบชื่อผู้บาดเจ็บก็คือนายมานิตคำมณีอายุ ห้าสิบแปด ปีเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสระพลทองอำเภอสุวรรณภูมิก็พบว่ามีบาดแผลแล้วก็รอยเลือดบนใบหน้าอาการสาหัสนะคะไม่ได้สติด้วยจึงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิและแพทย์ก็แจ้งว่าอาการสาหัสเนื่องจากว่าสมองเนี่ยขาดออกซิเจนค่ะก็รีบส่งต่อไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดไปฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ป่ะครับ
แมนรถมันปีนท้องอยู่เด้
มันมันคือขึ้นได้รถท่านนี่คือคือ
คนคนงัดซอยนี่แหม่
อ๋อ
นักเรียนมาซอยกันงัด
ลงไปซอยกันในน้ำมด
ธรรมดารถมันมันหงายอยู่
รถหงายท้องเปิบเลยเพียงแต่ อ๋อ
บอกว่ารถหงายท้อง
ฮะ
ค่ะ ผู้เห็นเหตุการณ์ยังเล่าให้ฟังอีกนะคะ ว่าบริเวณที่เกิดเหตุเป็นทางโค้ง เข้าหาสะพานทั้งสองข้าง แล้วก็ถนนนั้นชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ นายมณิษฐ์ขับรถกลับมาจากโรงเรียน พอถึงทางโค้งก่อนที่จะถึงสะพาน ก็มีรถปิกอัพสีแดงเนี่ยแหละค่ะ ขับสวนเลนมา นายมานิตจึงหักหลบนะคะ ตกหลุมก็ทำให้รถนั้นเสียหลัก ไปชนกับราวสะพานนะคะ เชิงสะพานก็ทำให้รถเนี่ยตกลงไปในลำห้วย สภาพหงายท้องชี้ฟ้าเลยค่ะ โชคดีที่พลเมืองดีเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปช่วยเหลือนะคะ ด้วยการพลิกรถที่หงายเนี่ยให้ตั้งขึ้นมา แล้วก็นำร่างของนายมานิตส่งต่อโรงพยาบาลทันทีนะคะ โดยพลเมืองดีคนนี้ก็คือนายจิรวัฒน์วงผู้งานนะคะ เล่าว่าเขารู้สึกดีใจค่ะ ที่มีส่วนช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ
เออเรียนอยู่เรียนไหนครับ
กูก็สิงห์ประชาสรรค์ครับ
ชั้นไหนครับ
มห้าครับ
เออมาเห็นแล้วทำยังไงครับ
ก็วิ่งเข้าไปช่วยเลยครับ
อ๋อไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
ไม่ครับ
แล้วเป็นไงครับอาการของผู้บาดเจ็บเป็นไงบ้าง
ก็ รอดครับ ก็น่าจะรอดครับ เพราะว่าช่วยได้ทันครับ ยังหายใจอยู่ครับ
ไม่ใช่แค่คุณจิรวัฒน์เท่านั้นนะครับคนดีๆต้องชื่นชมครับพลเมืองดีมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับนายพงศกรสุดชารีนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลนายจิรวัฒน์วงศ์ภูงาที่คุณสจีอ่านไปนะครับเรียนอยู่ชั้นม ห้า เองนะครับคุณสจีโรงเรียนกู่กาสิงห์ประชาสรรค์ดาบตำรวจประสาทใจละม่อมนะครับตำรวจสภ.สุวรรณภูมิแล้วก็ชายไทยอีกคนหนึ่งไม่ทราบชื่อครับหลังจากให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ออกจากที่เกิดเหตุไปแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเปียกปอนไปตามๆกันเลยฮะ
ค่ะ อืม
อืม นี่แหละค่ะ เวลาเจอเหตุแบบนี้ก็ต้องช่วยกันนะ อย่ามองว่าไม่ใช่เรื่องของเรา
ครับ
นะ
เพราะเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บรอการช่วยเหลืออยู่นะคะนี่เป็นช่วงนาทีที่ผู้พลเมืองดีช่วยนะคะ
ครับ
เนี่ยแต่ว่าก็เห็นเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ที่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะเสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะคะ